สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนฟ้อนเงี้ยวเป็นสัปดาห์ที่2นะคะ สัปดาห์แรกนักเรียนฝึกในการร้องเพลงฟ้อนเงี้ยวแล้ว สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนการเคลื่อนไหวเท้าให้ลงจังหวะของเพลงนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเคลื่อนไหวเท้าให้ลงจังหวะเพลง เรามาเคาะจังหวะกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนปรบมือนะคะ การเคลื่อนไหวเนี่ยเราจะนับ8ให้นักเรียนปรบมือคือ1เว้นไม่ปรบแล้วก็ปรบ2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวครูจะร้องเพลงพร้อมเคาะจังหวะกลองให้นักเรียน ส่วนนักเรียนปรบมือตามครูนะคะ เหตุผลที่ครูใช้กลองเพื่อนักเรียนจะได้ฟังครูชัดเจนนะคะ เตรียมเลยนะคะ ร้องพร้อมกันนะคะ ปรบ8จังหวะนะคะ เว้นจังหวะที่1กับจังหวะที่5แต่ถ้าเราฟังง่ายๆก็เหมือนเราตบ3 3 3 3ไปตลอดเพลงเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ ขออวยชัยพุทธิไกรช่วยคำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพมิ่งมงคล นาท่านนาขอเทวาช่วยรักษา ขอฮืออยู่ สุขาโดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮาคือเป็นมิ่งมงคล ชิงฉับสังฆานุภาพเจ้า ช่วยแนะนำผลสัพพมิงทั่วไปเนอ มงคลเทพดาทุกแห่งหนขอบันดลช่วยคำจริงนะคะ เราจะจบปรบมืออย่างนี้ให้คล่องนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเคาะจังหวะคล่องแล้ว ทีนี้เราจะมาเคลื่อนไหวเท้ากันนะคะ อย่างที่ครูบอกตั้งแต่ต้นว่าเราจะเคลื่อนไหวเท้า8จังหวะนะคะ โดยก้าวไปข้างหน้า4จังหวะ แล้วก็ถอยหลัง อีก4จังหวะนะคะ การก้าวเท้าของเราเราจะหยุดในจังหวะที่1นะคะ แล้วก็เริ่มก้าวในจังหวะที่2นะคะดูตัวอย่างเลยนะคะ เราจะเริ่มก้าวเท้าขวานะคะ1หยุดนะ1 2ก้าวขวา3ก้าวซ้าย4แตะด้วยจมูกเท้าด้านขวาขาตึงนะคะ5เป็นจังหวะหยุด ถอยในจังหวะที่6นะลูกนะถอยหลังเอาขาเบาถอย 6 7แตะขาขวาด้วยจมูกเท้าในจังหวะที่8หยุดจังหวะที่1นะคะ2 3 4หยุดจังหวะที่5ค่ะ6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นักเรียนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่านักเรียนจะคล่องเมื่อนักเรียนเคลื่อนไหวเท้าใน8จังหวะคล่องแล้วทีนี้เราจะมาเริ่มเข้าเพลงเลยนะคะ ค่ะเราจะเข้าเพลงเลยนะคะหยุดในจังหวะที่1ใช่ไหมคะนับ1แล้วไปเลยนะคะ1ขออวยชัยพุทธิกายช่วยคำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จง ได้รับสัพพมิ่งมงคล นา ท่านนาขอเทวาช่วยรักษาเถิดขอฮืออยู่ สุขา โดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮาคือเป็นมิ่งมงคล ชิงฉับสังฆานุภาพเจ้า ช่วยแนะนำผลทรัพย์พมิงทั่วไปเนิง มงคลเทพดาทุกแห่งหนขอบันดลช่วยคำจริง นักเรียนฝึกท่าดิบให้คล่องเลยนะคะเมื่อนักเรียนคล่องแล้วเรามาลองปฏิบัติพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ตอนจบเราจะรวมเท้าและหันหน้าไปทางหน้าเวทีก่อนนะคะ ซึ่งตามหลักความจริงถ้ามีการแสดงจะมีผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ เราจะหันหน้าเข้าหากันค่ะสำหรับการเคลื่อนไหวเท้าในวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันแค่นี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ